สุรีฉายนภดลมงคลสวัสดิ์ โสมนัสเฉลิมพระชนมพรรษา บรมนาถพระภูมีศรีบุญญา ปวงประชาสุขปรีเปรมเกษมสราญ ดุจประทีปทะนำไทยให้ก้าวหน้า ปณิธานพระบิดาทะสืบสาน ทุกสุขราชทุกถิ่นทะอภิบาล ศิรกรานบาทบงพระทรงชัย เชิญเทพไทยภูวนไตรอีกไตรรัตน์ ประสาทพรบวรสวัสดิ์นิรัตติไสย ทรงเจริญจตุรพิธพรชัย ราชเทิดไทยขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ดร.ทรงศักดา ชยานุเคราะห์ ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาตรัง มหาวิทยาลัยสวนดุสิต พร้อมด้วยข้าราชการและเจ้าหน้าที่ มหาวิทยาลัยสวนดุสิต ศูนย์การศึกษาตรัง